อยากเล่นตรงใต้หอว่ะ แม่งต้องแบบ ต้องโดนสักทีอ่ะ นี่ไงแตกไปดิสัตว์นี่ไง double kill triple kill <laughs> ดูคนครับผม ไอ้เหี้ยคนเยอะขนาดนี้ กับมัมมี่5ตัว จะไหวเหรอวะมัมมี่อ่ะ
Thinking that I'm in love. I'm like, how you shit, what's up? No, it's been a long time, late for the first time. I just wanna know what's
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot Server จีนนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาเล่นอยู่ในโหมดมัมมี่นะครับ ด่านวิหารฟาโรห์นั่นเองนะครับผม และปืนที่ผมจะมาใช้นะครับ ก็จะเป็นปืนบอม GG อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่บอม GG อีกแล้วนะครับ กูเป็นมัมมี่อีกแล้ว โอ้โหทำไมผมต้องแบบว่ามาเป็นมัมมี่ด้วยครับทุกคน ไม่เข้าใจยังไงโดนตบแตกไปหนึ่ง โดน เอาไม่โดนเว้ย มุดเข้าไป เอาเฮ้ย โอ้โห โดนกับดักวางระเบิดจนได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวฟรี มีตัวฟรี อ้าว เพื่อนเอาไปแล้ว อดเลย ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ มัมมี่ตัวปาระเบิดครับ ปาระเบิดเข้าไปเลย แตกครับ แตกครับผมโอ้ยเจอบอมรัวเข้าไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปไงวะ เข้าไป เข้าไป ตบมัน ตบ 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 โอ้โห ไม่ทันว่ะเพื่อนเอาไปหมด โอ้โห ใต้หอแตกเรียบครับผม ไปครับ ที่เหลือก็จะอยู่ข้างบนหอนะครับ ไม่รอดแน่ ไปครับ ขึ้นบนหอเลย เพื่อนเราก็มีอยู่นะครับ น่าจะแบบ <coughs> โดนของหนักนะครับ โดนบอมยิงเหี้ยตายเลย รอก่อน รอก่อนนะ เฮ้ย นี่ไงโยนระเบิดไป อุ้ย ตายเลย เชี่ย หายไปกับตา แล้วคือมัมมี่ทั้งห้องนะ แต่ว่าไปไหนกันหมดวะ แตกแล้ว แตกแล้ว เดี๋ยวนะ ผมจะปาระเบิดขึ้นไปมันจะถึงปะวะ เดี๋ยวต้องหาจังหวะที่แบบมันเผลอนะครับ ปึ๊บ ถึงไหมเอ้ย ถึงเว้ย โดนเฉย เป็นไหม โอ้โห ไม่เป็นหรอวะ อีกสองคน อีกสองคนอยู่ไหน โอเค น่าจะอยู่ครบ2คนเหลือ1แล้ว ไม่รอดแน่มึง ขอละกัน นี่ไง แตกไป <laughs> อะไรอ่ะ ห้องมโนกด G ด้วยเหรอ ไหนดูแป๊บ ไม่มีนะ เห็นมันพิมพ์ตัว G มาผมก็งง นึกว่าห้องมโนแบบห้ามกด G อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค มันคงไม่มีหรอก ไปครับ ไปอยู่ข้างบนหอดีกว่านะครับ รู้สึกว่าใต้หอนี่คือแบบว่าคนจะ อยู่เยอะมากนะครับ กำลังแบบว่ากระโดดบักใต้หอกัน ไปครับ ผมขออย่างเดียวก็คือไม่เป็นมัมมี่ก็พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แม่งเป็น ข้างหลังแม่งเป็น ถอยก่อนเลยกู เพื่อนฝากด้วย ข้างบนมีเป็นปะวะ ข้างบน อุ้ย เอา ไอสัตว์ กูเป็นอีกแล้วเหรอ อ้าวระเบิดก็เสือกไม่โดนอีก แตกไป แตกไปดิ แตกไปดิ เฮ้ย คุ้มอยู่ แตก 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 เฮ้ย ตบไม่โดน โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> แล้วคือมันไม่เห็นด้วยนะว่าผมอยู่ข้างบนน่ะ เหี้ย สัตว์เอ้ย แม่งโดนมันไม่ล่องหนหลอย ก็ว่าเอ๊ะเสียงมาจากไหนว่าก็ไม่คิดว่ามันจะ อยู่ข้างบนน่ะ นี่ไงโดน แตกหมดโอ้โหแตกหมดเฮีย เราใต้หออ่ะใต้หอกูอ่ะ ไปใต้หอแล้วแค่คนเดียว เอามันเอามันนาหันเว้ยแตกไป โอ้โหแม่งไปหมดเลยอ่ะ <laughs> แล้วอีกคนนึงไงอีกคนนึงไปแอบไหนเอ้าไม่รอดเหมือนกันเชี่ยตายหมดเลย อะไรวะครับเนี่ย เกิน ไปครับรอบต่อไปเลยครับ มา เดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบนหอนี่ก่อนนะครับ อยู่ข้างล่างมันแบบว่าไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะมันต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะครับถึงจะปลอดภัย ไปครับ เป็นวะเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยไม่กล้าอยู่ใกล้ วิ่งกลับอยู่นี้แล้วกัน ข้างบนไม่เป็นนะครับ ตรงไหนตรงไหนเอาชิบหาย หลังเป็นหลังเป็น กระโดดลงไปแล้ว ข้างบนไม่มีแล้วนะชัวร์นะ ต้องชัวร์นะครับทุกอย่างต้องเป๊ะนะครับ โอเค ใครเป็นวะน่ะยิงแม่งเลย เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงยิง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมุมมันไม่ได้ครับ เฮ้ยอย่านี่กันดิอย่าเบียดกันดิ ยิงไป มาขึ้นมา บังกันบังกันก็จะแบบนี้แหละ เดี๋ยวเฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยมี8 ดาวเป็นใบพัดนะครับ โอ้ชาร์จโคตรเร็วไอ้เหี้ยชาร์จไวเกินไปเปล่า โอ้โหชาร์จโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ยมันมีมาแล้วเว้ย ยิงดักไปเลย นี่ไงแตกไปแตกไป เดี๋ยวมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมที่ขึ้นมาโอเคโหแต่มัมมี่ตอนนี้คือแบบเยอะจริงๆ เอาล่วงล่วงล่วงไปดิ รอครับรอมัมมี่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมัมมี่ตัวนี้อึดนะครับบอกเลย ต้องยิงดักไว้นะครับ จะได้ไม่แบบว่าเปลืองลูกกระสุนไม่ไง ล่วงไปเดไปมาอีกแล้วระฆังมา ขึ้นมาเฮ้ยฟาโรห์ขึ้นมาแล้วฟาโรห์หลุด แตกไปเอ้ยยังไม่แตก แตกไปดิอุ้ยยังไม่แตกเฮ้ย กระสุนเหลือแค่19แล้วครับตอนนี้19 20ไม่ไง ขึ้นมาดี ไหนมายังหุ้ยตัวนี้อึดตัวนี้อึดนะครับต้องยิงต้องยิง แตกไปดีแหมอึดแค่ไหนก็ตายอยู่ดี รู้สึกว่ามัมมี่ตัวนี้มันจะฮิว เลือดไอ้มัมมี่ตัวข้างใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ตอนนี้คือไม่มีมัมมี่ตัวไหนกล้าขึ้นมาเลยโอ้โหแล้วใต้หอแม่งเสือกมีอีกนะ <laughs> ไปครับ รอดักมัมมี่เลย มัมมี่ขึ้นมาแล้ว ไปผมขอเก็บกล่องนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อะไรมาก็ไม่รู้แต่ตอนนี้คือผมถอยก่อนไม่งั้นผมตาย เพื่อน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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อุ้ยช่วยไม่ทันขอโทษ โอ้โห มากันแล้วเว้ย จะรอดบ้างละกู เห็นมันหลบมันหลบมันหลบนี่ไงสัตว์เล่นหลบเหรอ เฮ้ยได้ปืนลูกซองตัวนี้มาลูกซองตัวนี้โคตรแรงอ่ะผมบอกไว้เลย มาขึ้นมาขึ้นมาเถอะ เฮ้ยยิงยิงยิง ยิงติดกำแพงไปเลย นี่ครับสำรองไว้ก่อน โคตรแรง มาพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน มาแล้วเว้ยตัวใหญ่มาแล้ว เฮ้ยชิบหาย ไปแล้วกู เพื่อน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  ถอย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  เดี๋ยวเปลี่ยนลูกก่อน กระสุนเราต้องแบบต้องพร้อมครับมาแล้วมันมาแล้ว จะรอดปะวะเฮ้ยเพื่อนจะบัง เฮ้ยเกือบตายแล้วกู เพื่อนแตกชิบหายอะโจ้ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูอุ้ยเอา <coughs> ไอ้เหี้ยสำลักน้ำลายเลยกู เอ้ยจบเกมพอดีผมก็ได้แต้มดิ นับว่ารอดนับว่ารอด <laughs> ไปแล้วครับ ไปที่หอเหมือนเดิมไป เราต้องแบบว่าอยู่ที่สูงไว้นะครับ แม่งน่าจะยิงช่วยเพื่อนแต่แรกไม่น่าแบบ ไม่น่าลองลูกซองเลยกู แต่ก็คุ้มผมแหละ ข้างหลังเป็นปะเนี่ย โอเค ข้างบนมีแตกหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม ผมว่าข้างล่างน่าจะแตกหมดอะ ใช่ปะเออข้างล่างแตกหมดนะครับข้างบนไม่มีไปมาแล้วเว้ยเออร่วงไปดิ ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนก่อน ถ้าเกิดมันมีตัวปาระเบิดมาผมสามารถเอาใบพัดจิ้มให้มันแตกได้ไหม ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ามันแรงพอหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ ไอสีชมพู2จุดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยคืออะไร กับดักวางระเบิดเหรอ น่าจะกับดักวางระเบิดแหละ น่าจะใช่แหละมั้งไม่รู้อะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มัมมี่มีอยู่5ตัวนะครับตอนนี้ จะไหวกันปะวะ ยิงโอ้เฮ้ยหลบได้อีก ไม่ไง ไม่ไงเอาไปไหนแล้ววะ ไม่น่าจะขึ้นมาแล้วมั้ง คือว่าตอนนี้ทุกคนน่ะอยู่หอหมดเลยนะไม่มีแบบว่าแตกไปอยู่ตามจุด A จุด B นะอยู่หอกันหมดเลยนะครับ เท่ากับว่ารอบนี้แทบจะไม่ได้ยิงมัมมี่เลย มัมมี่ขึ้นมาก็ตายอย่างเดียวตายอย่างเดียวนะครับ นอกจากว่าเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งบนหอจะเผลอ โดนตบอะ มันต้องมีบ้างแหละนะครับ อยู่ใต้หอกันหรือเปล่าวะผมลองปาระเบิดลงไปดิมันจะโดนปะเนี่ย ไม่โดน เพื่อนแตกไหนวะ เพื่อนแตกเลยเฮล แตกแล้วก็หนีกันไม่กล้าขึ้นมาเดี๋ยวตาย โอ้โหบอมรัวแม่งแรงจริงเชี่ยแรงเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนมีขึ้นมา หรือเปล่าไม่มีหรอวะ แต่ผมอยู่แถวนี้ดีกว่า มา ได้แบบว่ายิงใกล้ๆหน่อย ดูสิว่าจะมีมัมมี่ขึ้นมาหรือเปล่า นี่ถ้าเกิดเล่นมัมมี่ตัวปาระเบิดก็ได้นะเพราะว่ามันก็ต้องมีสักคนแหละที่แบบเผลออ่ะ ไปไหนแล้ววะ แบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองโดนพิษตัวปาระเบิดอะไรเงี้ยนะครับก็แบบว่าอาจจะตายได้อะไรประมาณนี้ ไม่มีใครเล่นตัวปาระเบิดเลย ตอนนี้ผมได้ยินเสียงมัมมี่ร้องหนครับ มาแล้วเว้ย ไปไหนแล้วต้องระวังนะครับ ยิงไปดี ยิงไปเอาไปไหนแล้ววะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนเว้ย เอาเพื่อนด้วยกันเองใจเย็นก่อน อันนี้น่าจะเป็นเกาะแบบว่ามันไม่ตกไม่เข้าหรือเปล่า เอ้ยหรือว่า อ๋อ น่าจะโดนตบไม่เข้าหรอมั้งนะครับ เฮ้ยถ้ามัมมี่เกิดด้านหลังเพื่อนข้างหน้าก็โดนนะ <laughs> ยิงเอา ผมเองครับ นี่ไงลมยิงแม่งเลย ไปไหนแล้ววะ ห้าวกูห้าว ไปครับ นี่ลงมายิงข้างล่างแม่งเลย เอาจบซะก่อน อะไรวะเนี่ย กะจะยิงให้ตายไปเลย ในห้องนี้ไม่ค่อยแบบว่าเจอพวกคนโหดๆเท่าไหร่นะครับดูเวลแต่ละคนซะก่อนเวลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เวล80 90กันทั้งนั้นเลย นะครับ ก็มีแค่ผมแหละที่เวล เยอะอยู่ตอนเนี้ยนะครับ เอ้ยผมเป็นมัมมี่ด้วยว่ะ อย่างนี้มันต้องเป็นอะ ตบตบตบ ไปไหนกันหมดแล้ววะ เอาระเบิดกูไปเอาระเบิดกูไป โอ้โหรอดได้ไงวะโอ้โหตาย แม่งเอ้ย ไอคนเป็น ไอคนที่มาบังไว้อะก็เสือกฆ่าตัวตายอีก ขึ้นไปขึ้นไป แตกไหมเฮ้ยแตกด้วยว่ะใครแตกไปวะ ไปครับรอบนี้คือมัมมี่โถมอ่ะ เข้าไปเข้าไป <clears throat> โอ้ไวท์ไทเกอร์แม่งก็แรงจัง เฮ้ย เลือดเหลือ137ทำอะไรได้วะ137ยิงนัดเดียวก็แตกแล้วไปครับ ตายเลย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยมัมมี่เอ้ยไม่ใช่ ตบดิแม่ง ปาระเบิดไปแม่งเลยไม่ไง ไปครับขึ้นไปใหม่ครับ แตกไหม เรียบร้อยแตก ไปที่เหลือก็เหลือแค่บนหอแล้วนะครับ เราจะขึ้นไปบนหอกันโอ้โหข้างบนก็ปืนหนักเหมือนกันนะครับบอมจีจีไวไทเกอร์แล้วคือปืน White Tiger อ่ะกระสุนแม่งแบบว่าโคตรเยอะเลยนะครับ แต่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก เอาเด เอาเด เฮ้ย เพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยมัมมี่หายไปไหนหมดวะ โหแล้วปืนแม่งโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโดนไฟก็แทบตายแล้วอ่ะเอ้ยโอ้โหเกือบถึงอยู่แล้วไปเหลือแค่คนเดียวเว้ยตอนนี้ แตกไปแล้วครับไอคนเล่น White Tiger ก็จะเหลือแค่คนเดียวนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหน เดี๋ยวตามหากันนะครับเผื่อแอบอยู่แถวนี้ ไม่น่ามีนะครับ อยู่หอปะวะ น่าจะยิงกันอยู่หอแน่เลย หรือเปล่า เดี๋ยวขอวิ่งเช็คตรงนี้ก่อน มันต้องแบบว่ามันต้องดูอะ โอเคอยู่ B นะครับ อยู่ตรงไหนวะ อยู่นี่เหรอบั๊กอยู่เหรอ บั๊กอยู่นี่เอาระเบิดไป แตกไปดิโอ้โหไม่โดน โอ้ยมันยิงดันผมไปว่ะ อ้จ้อน่ะ แตกไป <laughs> เป็นไงอ่ะ ต้องคลิกขวาซะแล้วเล่นแต่คลิกซ้าย เวลาผมเล่นเซิร์ฟจีนใช่ป่ะผมจะไม่เล่นคลิกขวาเว้ยเพราะว่า มันตบยากอ่ะ ผมเน้นแบบตบเร็วดีกว่านะครับเช่นคลิกซ้าย แล้วมันจะบั๊กไงให้มันถึงวะเนี่ยผมอยากกระโดดบั๊กให้มันถึงว่ะ เดี๋ยวผมลองดูคนนี้กระโดดดิ ปึ๊บ โอ้โหกด spacebar ไม่ติด แล้วก็เสียวแม่งเป็นมากเลย ไม่เป็นไรผมเล่น ธนูระเบิด โอ้อยู่ไม่ได้วะอุ้ย เฮ้ยใครมา ไปแล้วไปแล้ว ข้างบนนี้มีคนเป็นไหมไม่มีนะครับเฮ้ยมัมมี่ตามมาโอ้โห ข้างบนเคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาน่ะ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย แตกไปเอาไม่ทันเพื่อนแม่งได้ไปก่อน เราต้องมีปืนสำรองอย่างน้อย2กระบอกนะครับปืนบอมแล้วก็ ลูกซอง800หรือจะเป็นบอม8ดาวตัวนั้นก็ได้นะครับ มัมมี่มีอยู่4นะครับ มันจะไปมันอะไรนะครับอย่างน้อยแม่งต้องแบบสัก 5-6 ตัวมัมมี่แม่งเริ่มมากันแล้วเดี๋ยว เอ้าโอ้โหแม่งตายซะก่อน ไอ้ห่าเอ้ยเปลืองลูกไฟเลย มามันขึ้นมา รอยิงอยู่มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ยิงไป ยิงไปดิแตกไป ไปขึ้นมาแล้วขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว ยิงเอาเฮ้ยกระโดดหนีกูอีก นี่มันขึ้นมาแล้วเว้ยเอาลงไปอีกแล้วมาเก็บไอเทมวิ่งเร็วเฮ้ยเพื่อนโอ้โหใจเย็นดิ เดี๋ยวก็แตกหรอก โอ้โหไม่มีนี่แหละเฮ้ยมีอยู่ใกล้ๆว่ะผมขึ้นไปเก็บแป๊บทันปะวะ ตัวขึ้นไปเก็บไม่ทัน เดี๋ยว ไอ้นี่จะขึ้นไปเก็บปะวะอุ้ยโอ้โหแม่งเลย ขอละกันนะเนี่ยอุ้ยกระตุกเลยวะ นี่แหละบอมที่กูต้องการ มาเลยครับ มาครับคลิกขวาสลับโหมดยิงแรงก่อนนะครับ ถ้าให้เทียบกับบอมม่วงนะผมว่าผมเล่นบอมม่วงดีกว่านะครับบอมม่วงแรงกว่าอีก มาพร้อมยิงครับ แต่คือตอนนี้ไม่มีมัมมี่ให้ยิงเลย เดี๋ยววิ่งหาก่อน ไปเล่นกันตรงไหนหมดวะมัมมี่เนี่ย กระโดดลงอ่ะ ยิงเอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปไหนแล้ววะ แล้วตัวระฆังอ่ะเอ้ยนี่ไงเพื่อนแตกแล้ว ยิง โหสลับแล้วยิงช้ามากเลย ไปไหนวะ นี่ไง ยิง ไปเปลี่ยนลูกแป๊บ เฮ้ยเสียงตรงไหนเนี่ยอ๋อเสียงตรงใต้ตีน นึกว่าอยู่ข้างบน มาครับรอบที่7แล้วนะครับ ยังไม่ติดท็อป1ใน3เลยอ่ะ โอ้โหแล้วเกิดโคตรไกลเลยแม่งกว่าจะวิ่งไปถึง โอ้ยชาติไหนถึงวะเนี่ย แล้วคืออยู่ล่างสุดเลยนะไม่ได้อยู่ข้างบนสุด มันเสี่ยงมากเลยนะที่แบบว่าจะเป็นมัมมี่เนี่ย ต้องแบบระวังไว้ก่อนนะครับ ข้างบนมีเป็นไหมไม่รู้ ไปก่อน อุ้ย ข้างบนเป็นเหรอ มันมาแล้วเว้ย นี่ไงสัตว์แตกไปดิ คุ้มคุ้มคุ้มเฮ้ยข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี ระวังนะเว้ยข้างบนมี ชิบหาย เดี๋ยวไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย ไม่มีที่ไหนแบบปลอดภัยเลย แต่ผมตรงนี้ให้แล้วกัน เผื่อแบบว่ามีขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้วทุกคน แตกยังวะ แตกหมดยังวะ โอ้โหเหี้ยแตกหมดเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มีอะไรข้างล่าง โอ้โหแม่งฟันทันซะด้วย มาแต่มาช่วย ตบตบ นี่แหละแตกไปเด เหลือหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนอยู่ไหน หาตัวก่อน ไปแอบไหนวะ ข้างล่างไม่น่าจะมีใครแอบนะครับแล้วเป็นอะไรกระตุกกันทั้งห้องวะเนี่ย ผมปิ้งรอ เอา เป็นอะไรวะแบบชอบกดกระโดดไม่ติดเนี่ย เอาไม่ติดอีกแล้วไอ้เหี้ย สงสัยตัวแม่งไม่อยู่กับพื้นมั้งมันเลยแบบกดกระโดดไม่ติดเอาฆ่าตัวตายซะงั้นไปแล้วไปแล้ว ต้องแบบ ต้องมาอยู่บนหอให้ได้อะนะครับที่ไม่ใช่อยู่ด้านล่างอะ ไปแม่งจะวิ่งไปถึงหรือเปล่าเนี่ย แล้วคือวิ่งช้ามากถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนะแป๊บเดียวแม่งวิ่งกันถึงแล้วอะ เป็นกันไหม โอ้ข้างหน้าเป็นไอ้เหี้ยถอยก่อน หนีด่วนเลย ถอยมา ผมยกปืนรอแล้ว อยู่ข้างล่างมีตัวฟรี ขอยิงตัวฟรีก่อนละกัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอาเกิดตรงนี้อีกเฮ้ย เดี๋ยว ทันปะวะ อุ้ยตรงไหนแตกยังวะแป๊บนึงเอาปืนก่อน โอ้ได้ลูกซองเอ้ยใต้หอมี ได้ปืนลูกซองมาก็โอเคอยู่ นี่โคตรแรงเป็นลูกซองตัวนี้ โอเคมีกับดักวางระเบิดตรงนี้อยู่นะครับ ใต้หอมันมีมัมมี่แอบอยู่ โอ้โหผมเห็นปืนไกอาแล้วโคตรคิดถึงเลย คิดถึงตอนที่แบบว่ามันบั๊กแบบ ปืนมัน หมอบแล้วมันเดินได้อะวิ่งได้อะโคตรเกรียนอะตอนนั้นอะตอนนี้ผมเล่นอะ นี่ไง ไม่ไง ไปไหนแล้ววะแตกซะงั้น แรงจริง ได้ปืนอะไรมาเล่นอีกเนี่ยโอ้โห ได้ปืน800มาเล่น น่าจะเป็นปืน800 OP นะครับ น่าจะยิงแรงอยู่นะปืน800ตัวเนี้ยเพื่อนแบบสงสัยอะว่าเสียงมัมมี่ที่ไหนว่า ประเด็นคือแม่งอยู่ด้านล่างไงแล้วมันยิงเข้าไปไม่ได้ อ่ะหรือว่าตายไปแล้ววะ แล้วตะกี้ผมได้ยินเสียงจากตรงไหนวะ แต่ผมว่าน่าอยู่แถวนี้แหละอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้หรอกนะครับถ้าเราได้ยินเสียงอะนะ ผมโคตรชอบเลยอะไอ้มีดใบพัดอะ เนี่ย ไอ้มีดพัดแม่งแบบชาร์จเร็วมากเลยอะผมว่า PVE มันต้องมีอะไรดีแน่เลยแต่นี่คือเพื่อนมึงจะบังทำไมไอ้เหี้ย กระโดดข้างๆได้ปะวะแล้วกูเป็นมัมมี่อีกแม่งเสือกรู้ดีนะไอ้เหี้ย กูเป็นนะโอ้โหแล้วแม่งปาระเบิดแฟลชมาผมมองไม่เห็น เจริญนะ เอ้าไอ้เหี้ยโดนกับดักวางระเบิด เฮ้ยเจ็บเลย เอา ไปมันเป็นเลยจะระเบิดกูเข้าไป โหแม่งเอามีดฟัน จะตบใครได้บ้างวะเนี่ย กูมาแล้วกูมาแล้วแตกโอ้โหไม่แตกเว้ย โอ้โหแล้วผมก็มาเป็นไอตาสุดท้ายอีกเนี่ยโอ้ย มันจะไปตบใครได้วะเนี่ย แล้วคือไม่ติด top แล้วแม่งก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> ผมอยากเล่นตรงใต้หอว่ะแม่งต้องแบบ ต้องโดนสักทีอ่ะ นี่ไงแตกไปดิสัตว์นี่ไง double kill triple kill <laughs> เนี่ยครับ เผลออย่างนี้แหละ โอเคจะจำไว้นะครับก็คือเราต้องแบบว่าปาระเบิดพิษลงไปข้างล่างก่อนนะครับให้มันแบบสนใจด้านบนก่อนเราก็ลงมาตบก็แค่นั้นแหละ <laughs> มาข้างบนหอไม่น่าจะมีแล้วน่าจะอยู่จุด A กันหมดแล้วนะครับไป ไอ้เหี้ยแตกหมดเลย เอาไปไหนกันหมดแล้ววะ มาครับมาครับ ไปไหนแล้ววะ แตกไปดิอุ้ยไม่โดนเฮ้ย มองไม่เห็นด้วยหมอกแม่งโคตรหนา เหลืออีก2คนอีกคนนึงไปไหนเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเราเลือดมีอยู่49เนี่ยแม่งจะไปสู้อะไรได้วะนะเออตายเลยกู เลือดอยู่แค่เนี้ย แล้วเกิดอย่างนานเลย มาเลยเว้ย คนนึงมันไปแอบไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อน โอ้ยมันมีเยอะไว้ตรงนี้ ไปเลยโอ้ตรงนู้นมีอยู่คนนึงแล้วก็กางเขนอีก1คน นี่มาเอาระเบิดกูไป แตกแน่ แตกแตกเออ เหลือ1คนครับอีก1คน เรียบร้อย สุดท้ายก็ไม่ไหวครับมัมมี่เราเยอะเกินนะครับ ไป8-6แล้วนะครับเรามาดูซิว่า คนจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ ไปเราต้องแบบว่า ขึ้นไปเล่นบนหอแล้วนะครับ โอ้อยู่ใต้หอนี่ก็ไม่รอดนะบอกเลย เอาฆ่าตัวตายอีก โอ้ยอย่างน้อยผมก็ไม่ได้เป็นหรอวะ โอ้ยไม่ไหววะ คนแม่งเยอะเกินไปดีกว่าอุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหน ไปแล้วกู โอ้โหชิบหายแล้ว แล้วผมอยู่คนเดียวด้วย เพื่อนช่วยให้ก่อนช่วยให้ก่อน นี่คือแล้วคือเวลายิงแล้วมันไม่กระเด็นครับไม่กระเด็นถอยหลังด้วย ยิงแบบว่ายื้อไว้ก่อน โอเคไม่มีนะไม่มีนะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย แม่งมีทุกที่เลย เก็บแล้ววิ่งไม่เร็วด้วยนะแต่ได้ยิงไอ้นี่มายิงแรงมาก็คุ้มอยู่ เฮ้ยเกือบร่วงโอ้ยเสียการทรงตัว ผมจะลงไปข้างล่างไงวะเนี่ย ผมอยากลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย แต่ติดตรงที่ว่าจะลงไปยังไง นี่ก่อนเลย ยิงนี้ก่อนเลย ยิงไปดิ มันขึ้นมาหาผมเว้ย ผมลงข้างล่างแล้วปึ๊บเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบแตกเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยเกือบตาย เกือบตายแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ นี่ไงเฮ้ยยิงข้างบนก่อนไอ้ชิบหายโอ้โห ไอสัตว์เอ้ยมัวแต่สนใจข้างบนตายเลย โอ้โหแล้ว คือเป็นมัมมี่กันโคตรเร็วเลยนะ ทั้งห้องอ่ะ มันพยายามที่จะให้แบบว่าคนชนะไงเอ้ยไม่ใช่สิแบบ8-8เท่ากันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คือไม่รู้มันจะบังกันทำไม อย่าว่าแต่ไทยที่มีเกียร์เลยนะเซิร์ฟจีนแม่งก็มีเกียร์เหมือนกันนะครับ แต่เขาแบบว่าไม่มีแรปด่าไงนะครับ ไม่มีแรปด่าเหมือนไทยเราไง แต่ข้างล่างเนี่ยเป็น ยิงไป โอ้ยแล้วปา ระเบิดช็อคบอมทำไมวะ เอาไปไหนแล้ววะ มัมมี่ไม่อยู่แล้ว อะไรอ่ะ แค่นี้เองเหรอ หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวมันขึ้นมากันแล้ว ยิงแตกไป มันกำลังขึ้นมานะครับ เหมือนมีตัวนึงขึ้นมา ไปไหนแล้วไม่รู้ ตายหมดแล้วเหรอวะ เอาดี เฮ้ยตะกี้เหมือนเป้าสีแดง หรือผมคิดเองวะ มัมมี่มีอยู่5ตัวนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับ ยังไงคนก็ชนะแน่นอนนะครับ ดูคนครับผม ไอ้เหี้ยคนเยอะขนาดนี้ กับมัมมี่5ตัว จะไหวเหรอวะมัมมี่อ่ะ ผมก็คงทราบผลแล้วแหละนะครับว่าระหว่างคนกับมัมมี่ใครจะชนะนะครับ ก็ต้องตอบว่าคนแน่นอนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คง ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ